ฮัลโหลทุกคนเช้านี้เริ่มด้วยฮูลาฮูปกันก่อนไปหาหมอ หมอนัดเราไว้ สิบโมง แต่เราจะขอวอร์มร่างกายก่อนนิดนึง ไหนมีใครรู้จัก PCOS บ้าง PCOS คืออะไร ทำไมต้องไปตรวจร้ายแรงไหม แล้วมันหายเองได้หรือเปล่า PCOS หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือภาวะถุงน้ำในรังไข่หลายใบ เป็นความผิดปกติของต่อมไร้หรือฮอร์โมนในร่างกายนั่นเอง เราจะพบซีสต์หรือว่าถุงน้ำในรังไข่ เมื่อมีซีสต์หรือถุงน้ำเข้าไปเบียดรังไข่ ส่งผลให้การทำงานของรังไข่ผิดปกติ อาจจะส่งผลต่อประจำเดือน การตั้งครรภ์ แล้วก็สุขภาพโดยทั่วไปนั่นเอง ใกล้ได้เวลาหมอนัดแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางกันดีกว่า ก่อนอื่นนะเราต้องรอรถเมล์สาย ห้าหนึ่งศูนย์ เราต้องเป็นป้ายสีฟ้าเท่านั้นนะคะทุกคน เพราะว่าป้ายสีเหลืองเนี่ยเขาจะขึ้นทางด่วนนะคะ รอไม่นานได้รถเมล์พอดีเลย โอ้ทุกคนอยากจะบอกว่าอากาศร้อนๆอย่างนี้ ได้รถเมล์ที่แอร์เย็นนี่มันชื่นใจสุดๆเลยค่ะทุกคนนี่เป็นไง อยากจะบอกว่าวันนี้รถแบบโล่งมากคนน้อย เราก็เลยแบบนั่งสบายเลย ไม่ต้องไปยืนเบียดกับใคร ปกติเราขึ้นรถเมล์อะเราไม่ค่อยได้นั่งเลยทุกคน เพราะว่าแบบเราขึ้นไปอะคือเราจะได้แบบจังหวะที่เราอะต้องยืนตลอดเลย เผลอแป๊บเดียวเองจะถึงแล้ว ตรงนี้นะคะ ทุกคนเราก็ต้องลงตรงป้ายวัดเสมียนนะ นี่แล้วมันก็จะเป็นทางเดินแบบนี้ทุกคนหลังจากที่เราลงนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยเลี้ยวไปทางซ้ายมือ ให้เราเดินตรงไปเลยค่ะ ทุกคนแล้วเราจะเห็นป้ายเขียนว่าวิภาวดีรังสิตสี่สิบสองให้เราเลี้ยวเข้าซอยนั้นเลยค่ะ เดินไปสักพักหนึ่งเลยเซเว่นค่ะ ถ้าเห็นเซเว่นคือแสดงว่าใกล้ถึงแล้ว เราจะเห็นป้ายนะคะอยู่ฝั่งขวา เขียนเหมือนเดิมวิภาวดีรังสิตสี่สิบสองแยกสองให้เราเนี่ยเลี้ยวเข้าซอยนั้นเลย เดินใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาทีนะคะ เราก็จะเจอคลินิกเนี่ยอยู่ฝั่งขวามือก็คือติดกับถนนเลย ตรงด้านหน้าคลินิกนะคะ ถ้าใครที่นำรถยนต์ส่วนตัวมา ก็สามารถจอดด้านหน้าคลินิกได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นครั้งที่สองนะคะ ที่เราได้มาตรวจที่คลินิกนี้ครั้งแรกนะคะ เรามาตรวจภายใน แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเจาะเลือด คลินิกนี้นะคะเขาก็จะเด่นเรื่องการตรวจภายในโดยเฉพาะเลยทุกคนอยากจะบอกว่าอยากให้ลองไปตรวจดู ตรงนี้นะคะก็จะเป็นตรงมุมห้องน้ำเนาะก็จะแบ่งแยกเป็นหญิงชายชัดเจน ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของขนมเครื่องดื่มนะคะสำหรับใครที่รอหมอเนี่ยแล้วเกิดหิวก็มาหยิบได้ก็จะมีหลากหลายอย่าง กาแฟก็มีชานมชาไทยก็มีหมดเลยแล้วแต่ทุกคนจะสะดวกเลยว่าอยากหยิบอะไร แต่วันนี้เราอยากกินเย็นๆค่ะ เพราะว่าเนื่องด้วยจากอากาศร้อน ส่วนแฟนเรานะคะ วันนี้นอนมาน้อยเพราะว่ามาเป็นเพื่อนเราก็เลยกดเป็นกาแฟดำ หลังจากที่เรานั่งรอไม่นานนะคะ คุณหมอก็ได้เรียกเราพอดีเลย ขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะเป็นการวัดความดันชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดส่วนสูงอ๋อแล้วก็ตรงนี้ค่ะ เราลืมแจ้งกับทุกคน ถ้าใครที่เพิ่งมาใช้บริการนะคะ ก็จะมีกระดาษนี้นะ ให้เรากรอกพวกประวัติของเรา ไม่ว่าจะเป็นประจำเดือนเรามาครั้งล่าสุดวันไหน เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์มาไหม ตรงนี้นะคะ เราอยากให้ทุกคนกรอกข้อมูลตามความจริงนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เจาะเลือดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็รอคุณหมอเรียกไปชำระเงินแล้วก็กลับบ้านกันได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแผ่นตรวจภายในของเราเองเราเอามาให้ทุกคนดู ทุกคนจะเห็นไหมคะว่าตรงที่เราวงกลมเนี่ยตรงนี้จะเป็นถุงน้ำในรังไข่เยอะมาก เราก็ได้ยามาทานสองตัวนะคะ จากครั้งก่อนที่เรามาเนาะก็จะมียาปรับฮอร์โมน แล้วก็จะมีในส่วนของยาคุมยาปรับฮอร์โมนเนี่ยก็จะเป็นปรับให้ประจำเดือนเรามาเป็นปกตินั่นเองค่ะ ส่วนใครที่มาจากรังสิตนะคะ สามารถกลับได้สองทางเลย จะกลับเป็น บี ที เอส หรือว่ากลับเป็นรถเมล์ก็ได้ แต่ถ้ากลับเป็น บี ที เอส นะคะ ทุกคนให้เดินไปแล้วก็เห็นป้ายที่เขียนว่าวัดเสมียนนารีนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นไปเลย แต่ถ้าเรากลับรถเมล์เนี่ยก็จะประหยัดเงินจากค่านั่งรถไฟฟ้าประมาณ สิบ บาทไม่เกินนี้ค่ะ ด้วยความที่วันนี้เราตรวจเสร็จไวนะคะ เราก็เลยถือโอกาสไปบ้านแม่แฟนเราซะเลย เพราะว่าไม่ได้ไกลจากตัวคลินิกมากเท่าไหร่ บ้านแม่แฟนเราอยู่ตรงประชาชื่น แล้วก็กะว่าเดี๋ยวจะไปหาของกินแถวนั้นด้วย พูดไม่ทันขาดคำทุกคนเห็นอะไรไหมแฟนเรา พอเห็นคุณลุงขายลูกชิ้นก็คือรีบวิ่งไปเลย คุณลุงคนนี้นะคะ เราอ่ะสองคนซื้อบ่อยมากเวลาเรามาที่ประชาชื่น ร้านเนี้ยน้ำจิ้มอร่อยแล้วก็ลูกชิ้นก็อร่อย เราสามารถย่างได้เองเลยนะ ถ้าใครที่ชอบกินลูกชิ้นปิ้งแบบเกรียมๆใช่ไหม คือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะได้แบบไม่ตรงปก เพราะว่าคุณลุงอ่ะเขาจะให้เราปิ้งเองได้เลยแบบตามความเกรียมที่เราแบบชอบเลยค่ะ ส่วนเรานะคะ มื้อเช้าวันนี้เราก็เปิดเป็นการชงเวย์ดื่มนะ เพราะว่าด้วยความที่คุณหมอเนี่ยอยากให้เราลดน้ำหนักให้ลงสักประมาณ แปดถึงสิบ โลเนาะ เราก็เลยอาจจะต้องแบบเปลี่ยนพฤติกรรมการกินนิดนึง แล้วก็วันนี้ด้วยความที่เราไปเจาะเลือดมา เราก็เลยหาตัวบำรุงเพิ่มอีกตัว อันนี้ก็จะเป็นเม็ดฟู่นะคะ ที่เราเนี่ยหยิบติดกระเป๋ามาด้วย ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยเรื่องแร่ธาตุต่างๆนะ อยากจะบอกว่าดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆ ราคาไม่แพงเลย วันนี้นะคะเราขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปหาอะไรกินด้วย ถ้าใครรู้สึกว่าคลิปเรามีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราเพื่อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ